สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆอยู่กับดาวเรืองคำนวณหวยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลค่ะ เลขทุกเลขเป็นการคิดคำนวณเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้2ตัวล่างชุดเดียวประจำงวดวันที่1มิถุนายน64สถิติยังเดินดีต่อเนื่องติดกันเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดคำนวณย้อนหลังสูตรนี้ดาวเรืองจะคิดคำนวณย้อนหลังกันทั้งหมด3งวดเพื่อจะหาค่าของงวดประจำวันที่1มิถุนายน64ค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะดาวเรืองจะเอารางวัลที่1 6ตัวตั้งตามด้วยเลขท้าย2ตัวแล้วบวกค่า9คงที่เพื่อหาค่าหลัก10ค่ะบรรทัดที่2นำรางวัลที่1 6ตัวตั้งตามด้วยเลขท้าย2ตัวแล้วบวก9คงที่เพื่อจะหาค่าหลักหน่วยค่ะ เริ่มเลยนะคะ7บวกกัน3ครั้งเท่ากับ21 21บวก5นะคะ21บวก5เท่ากับ26ค่ะ26บวก9นะคะ เท่ากับ35ค่ะเราก็ใส่5หลังค่ะ มาดูบรรทัดต่อมาเลยนะคะ2บวก2เป็น4 4บวก2อีก2ครั้งเป็น10 10บวก7เป็น17 17บวก9นะคะ17บวก9คงที่เป็น26เราใส่6หลังค่ะ2ตัวล่างดาวเรืองคำนวณได้5 6เดี๋ยวเรามาตรวจผลรางวัลนะคะว่าสูตรนี้ จะได้เลขตัวใด5 6เข้าตรงๆเลยค่ะ มาดูงวดถัดมาเลยค่ะ7 7บวก8 3ครั้งนะคะ24บวก7เท่ากับ31 31บวก5เท่ากับ36 36 36บวก6เท่ากับ42 42บวก9เท่ากับ51ค่ะ เราใส่1หลังค่ะ มาดูบรรทัดต่อมาค่ะ ไม่มีศูนย์ไม่มีค่านะคะยกมา7 7 3 21 21บวก8 29 29บวก9เป็น38เราใส่8หลังค่ะ หลัก10ดาวเรืองคำนวณได้1หลักหน่วยคำนวณได้8นะคะเดี๋ยวเรามาดูผลรางวัลกัน เลขท้าย2ตัวจะเป็นตัวใด18เข้าตรงๆเลยค่ะ สูตรนี้ยังเข้าอยู่นะคะยังไม่มีการ หลุดแต่ประการใดมาบรรทัดต่อมาค่ะ7บวกกัน3ครั้ง21 21บวก2เป็น23บวก1เป็น24 24บวก8เป็น32 32บวก9คงที่เป็น41ค่ะเราใส่1หลัง มาดูบรรทัดต่อมาค่ะหลักหน่วย1บวกกัน2ครั้งนะคะเป็น2 2บวก2บวก2 3ครั้งเป็น8 8บวก7เป็น15 15บวก9เป็น24เราใส่4หลังค่ะ ดาวเรืองคำนวณหลัก1ได้หลัก10ได้1หลักหน่วยได้4เป็น1 4นะคะเราตรวจผลรางวัล1 4เข้าตรงๆนะคะ เดี๋ยวเรามา เริ่มคำนวณ ต่อกันเลยนะคะ7บวกกัน3ครั้งได้21 21บวก9เป็น30 30บวก1เป็น31 31บวก4เป็น35 35บวก9เป็น44ค่ะเราใส่4หลัง มาดูบรรทัดต่อมาค่ะ4บวก4เป็น8ค่ะ8บวก5 3ครั้งนะคะ8บวก15เป็น23 23บวก7เป็น30 30บวก9คงที่ค่ะเป็น39เราใส่9หลังค่ะ สูตรนี้ดาวเรืองคำนวณหลัก10ได้4หลักหน่วยได้9นะคะ เรารอลุ้นผลว่า49ที่ดาวเรืองคำนวณได้นั้นจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ ถ้าชอบก็สามารถตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจค่ะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลสถิติย้อนหลังเพื่อนำมาใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ดาวเรืองขอลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเลขมงคลนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลนะคะขอบคุณค่ะ